ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปู่บังบดนะครับผมครับ วันนี้เราจะมาขอแนวทางจากหลวงปู่กันนะครับเนาะครับวันนี้ก็เป็นหอฉันของหลวงปู่นะครับผม ครับก็มีสายบุญนะครับจาก กรุงเทพนะฮะ นะครับผมได้ซื้อเสานะครับ ที่จะสร้างศาลาให้หลวงปู่กันนะครับเนาะ ครับได้มาแล้วทั้งหมดสอง สี่ หก แปดเสานะครับ เอฟ ซี ครับผมขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงปู่กันนะครับ ว่างวดนี้หลวงปู่จะมีแนวทางตัวไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
อ่าอ่าอ่า
นะครับผม
ครับ
ปู่ปล่อยอันเลขฝันตัวนั้นไปแล้วปู่ฝันดีบ่ ได้ฝันเพิ่มเติมบ่ปู่
เมื่อ ฝันมัน ที่ยังไงล่ะมัน
ครับ
ผู้ปล่อยแล้วผู้บ่ฝัน
อืม
ถือบ่ถือกะยา ถือร้ายกับบ่ฝันคือเก่า
ครับ
เพราะลัทธิปูไปจังซั่นคือว่าไปไปแล้วไปเลย
อ๋อสิบ่มีฝันเพิ่มเติมบ่มีหยังอีก
บ่ บ่บ่เกี่ยว
ครับผม
บ่เกี่ยวเลย
อืม
บ่เกี่ยว เหมือนกับเคย เป็นมา
ครับ อ๋อเป็นเป็น
พุ่มเลยก็สร้าง
เป็นจังซี่มาตลอด
เป็นมาตลอด
อันปู่คือว่าอั่นมีผู้เอาเสามาแล้วปู่
เอออันหมู่อันทุ่มนี่ล่ะทุ่มอุดรทุ่มนั่น้
โอ ครับปู่เพิ่นใจบุญเนาะปู่เนาะ
อืม
เออเพิ่นเห็นว่าได้ยินว่าสิเฮ็ดอ่าหอฉันใหม่
อืม
ก็เลยเอาเสามาก่อนเป็นต้นต้นบุญมาก่อนล่ะเนาะปู่เนาะ
อืมเริ่มต้นก่อนนะเพิ่นว่า
ครับ
มันบ่มาลงมันก็บ่เริ่ม
ครับบ่มีผู้เริ่มต้นก็สิบ่มีผู้เห็น
บ่มีผู้เริ่มมันก็บ่มีผู้ต่อบ่มีผู้สานต่อ
ครับผม ครับ เพิ่นก็เลยได้เสามาแปดต้นมาติปู่
มันเริ่ม มันก็ต้อง อืม
เว้ย เสาแปดต้นนี่ สิบ่มาแล้วบ่แปดปานนี้ฮะ
โอ้ย เว้าไป
ต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เนอะ
เห็นเขียนไว้ใช่ไหมครับปู่
ติ เขียนเลขไว้อยู่บ่
เอาเห็นอยู่นะ
เว้ยบ่แม่นนั่นบ่บาดนี้ อืมเจ็ดห้าศูนย์นั่นบ่
มัน แม่นบ่
ครับ อืม
เดี๋ยวเอาความฝันปู่แล้วนิมิตฝันนิมิตฝันปู่
เอาความฝันปูนี่แหละเนาะอืมอืม
เจ็ดห้า
นะครับผม
ครับผม
ศูนย์ติต้น
ครับผม
ต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบติ
ผมบ่เห็นได้ปูผมว่านี่เบิ่ง
เอ้ยเขายังบ่เห็นเลย
ติ
ครับผมเห็นทำไมผมเห็นคนเดียว
ใครไปเห็นซั่น
ติ เออโอ้ปล่อยเห็นผู้เดียว
ตรงตีนเสานะครับผมไปดูเดี๋ยวพ่อเดินไปดูเดี๋ยวไม่เชื่อผมเนี่ย
ติ โอ้ยนี่แหละตัวหนึงเอาใส่เลยแหละเจ็ดห้าศูนย์
เห็นปะเอาพ่อเดินไปดูครับ
อืม อืมไหน
ผมมาผมสะดุดตาเลยเห็นก่อนเลยตัวเลข
โอ้นี่เราเห็นเห็นตัวแรกๆนี่อยู่ใส่แล้ว
ถ้าข่อยยัง มื้อนั้นเขาเอามาลงกับฝนตก
โอ
เมื่อเมื่อเมื่อมัน้ก็กลางห่ม
ครับผม
รับอยู่หั่น
เห็นว่าว่า
ตัวกันดอกเลยโอ้นี่บ่
เออ
บ่บ่เป็นเจ็ดห้าสามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
เออ
เออสามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์มาจากไหนเนาะทีนี้
สามห้าศูนย์แม่นแล้วกูบัดนี่
สามห้าศูนย์
อันว่าหันปู่ฝันว่าอั่นต้นโยมฝันว่างไรกว่าปู่
ฝันว่าปู่ ขับรถเข้าไปหนองหาน
ครับ
รถในรถมีแต่น้ำมาซั่น
อืมครับผม
เอ้าปู่ไปตุนน้ำมาจากไสเขาว่า
อืม
เขาเลยใส่บาตรเขาเลยถาม
ครับ
ปู่ว่าฝันเห็นปู่คักคักว่าซั่น
อืม
บ่เคยอีนายนี่บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเด้
ครับ
แต่เราพึ่งมาใส่บาตรเราเลยเว้า
อืม
เอ้า เจ้าคือฮู้จักข่อย ยังสิบ่ฮู้จักข่อยซั่น
เออ
รถปู่หมายเลข ทะเบียนรถเท่าไหร่เพิ่นถามว่าจัง้ซี่
โอ ครับคนฝันเห็นปู่บ่น่ะถามหมายเลขทะเบียนปู่บ่
เออ ทะเบียนรถปู่ตัวใด
อืม ครับ
ห้าสี่สามหนึ่งเขาว่า
นั่น ห้าสามตรงกันเลย
อ่า
เห็นบ่ ห้าอันนั้นมันสามห้าศูนย์อันนี้ห้าสามจะได้กับปู่
ห้าสี่สามหนึ่ง
ห้าสี่สามหนึ่ง
นั่น เอาบาทนี่
อืม
มันมันมีเข่าอยู่เด้ แปด
เลยว่าจั่งซี้
เออ เสา ครับอืม คนก็เลยว่าสิเอาไปอั่น เสี่ยงสวกมึงบอกปู่
โว้ย เขาก็ว่าเสียงนั่นแหละ
โอ้ครับผม
เขาฟันคักไหมเขาว่า
อืม
อืม
บ่เคยฝันเห็นปู่จักเทื่อว่าซั่น
แต่ว่า
ห้าสี่สามหนึ่งแล้วครับปู่
อืม
อ่าห้าสี่สามหนึ่ง
นั่นตรงกันเลยบาทนี่
ครับเป็น
ก็เลยว่าเออแม่นมันสิออกแล้วบ่ว่าซั่น
ครับ
อืมครับผม
เลยว่าจั่งซี้ก็ลองเบิ่งเด้อ เจ้าฝันจังซั่นก็อยู่กับสุขเจ้าละตอนนี้
ฝันว่าน้ำท่วมรถปู่แล้วครับ
อ่าน้ำท่วมไหลออกจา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 กไป
อืม
ผู้ผู้ขับรถมานี่น้ำก็ไหลเป็นทางมา
ไหลออกจากรถเนี่ยครับปู่
ไหลออกจากรถ
โอ
โอ
น้ำเต็
้
้
มรถเลยว่าซั่น
ครับ
อ่า คนอื่นฝันที่นี่เหมือนผู้ฝันเด้
อืม
ครับ
เขาเจ้าท่วง
ครับผม
ไปบิณฑบาตนั่นน่ะ
อืม
จะเลยท่วงขึ้นมาง่ายบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อไม่
ครับ
อืม
ยิ่ง อายุประมาณสี่สิบกว่าปีนี่
ครับ
ปู่ปู่ขึ้นฉันฝันเห็นปู่ไหมว่าซั่นเอ้า
อื
อืม
ม
เอาไปฝันยามใดว่าซั่น วันว่าปู่ขับรถน้ำท่วมรถมันน้ำไหลจากจากเป็นทางว่าซั่น เลขรถปู่หยังว่าซั่น
ครับ
ห้วย ห้วยมันสิออกเลขรถหรือบ่เขาเลยว่าจังซี่
ครับ
บ่แน่เราฉันหนูฝันคักโพดว่าซั่น
อืม
หนูสิซื้ออยู่ดอกว่าซั่น อ่า
โอ้มันตัวเดียวกันตัวนี้
อ่า สามห้าสามเนาะ
ครับ ตัวเดียวกันเลย
สามหนึ่ง
บัดนี้ปูคิดมักบ่ปู
อืม
คิดมักตัวใดปูเลข
ผู้คิดมักเลยวะที
ครับ
ก็มัก สามศูนย์สามหนึ่งนี่แหละสามหนึ่งนี่แหละมัก
สามสามศูนย์สามหนึ่ง
อืม
สามศูนย์ สามหนึ่ง
อืม
เน้น สามตัวบ่มักบ่ปู
ไม่ มันเป็นไปได้ก็เอาสองตัวกันตัว
เอาสองตัวก่อนบ่ปู
อืม
อืมเอาเน้นเน้นสองตัวสามศูนย์สามหนึ่ง
อืม
ครับเนาะเน้น
นั่นแหละ
ปูเน้นให้พร้อม เอาปูว่าเน้นสองตัวซะว่าสันว่า
อืม
บัดเสาเสามากกันสามร้อยห้าสิบไหมแล้ว
อืม
อยู่เลขอยู่ตีนเสา บัตรทะเบียนรถปูกะอ่าห้าสามหนึ่ง
อืม อืม
ตัวใดก็ห้าสี่สามหนึ่งบ่
ห้าสี่สามหนึ่ง
ห้าสี่สามหนึ่งทะเบียนรถปูมันก็เข้ากันพอดีมีสามห้าห้าสามพอดี
อืม
เลขสิตรงกันกับความฝันแล้วก็ความฝันของ เอฟ ซี บ่ปูของโยม
อืม
ครับแล้วก็เสาคนเอาน้ำมาถวายก็มีเลขอยู่สามห้าศูนย์ นะ ก็เป็นเลขตัวเดียวกัน สามห้าศูนย์ก็มีอ่าแต่ปล่อยคลิปแรกไปปูก็เป็นสี่สามศูนย์ สี่สามหนึ่งกับห้าสามหนึ่งเนาะปูเนาะ
อืมจำแล้ว
ครับบัดนี้ปู
แต่ถ้าปู่ชอบไม่มีสามศูนย์กับสามหนึ่ง
ครับอืม
ใช่ไหมครับ อืม ครับเป็น ญาติโยมฝันเห็นปู่นะครับเนาะ
แมน
ครับ แต่งวดนี้ปู่ไม่ฝันใช่ไหมครับผม
ฝันมันก็ไปมัน มัน ยังไงมันไม่เหมือน ไม่ชัดเจนนะ
โอ้ไม่ชัดเจน
ครับ อืม
ชัดเจนแบบเห็นอาจารย์ช้างเดินตามก้นขึ้นไปบ้านอย่างนั้นนะมันฝัน
ครับ อืม
อืม
ปูก่อนบ่ได้ถามว่าไปซื้อเลขตัวใดอีกแล้วเนาะ
เออ
ครับ
ครับ
ว่าบอกแล้วว่าเต็มร้อย
ครับผม
ครับอันนี้เป็นความฝันของญาติโยมเนาะปู่เนาะ
เออเออ
ครับฝันเห็น
อันนี้ห้าสิบห้าสิบ
น้ำท่วมรถ
ครับ
อันนี้ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเลยนะปู่
บ่ได้ให้บ่ได้ให้เสื้อหนักเสื้อหนาเด้อ
ครับผมพองวดนี้ปู่ไม่ฝันใช่ไหมครับ
อ่าผู้ฝันผู้บ่ได้ฝันมีแต่ญาติโยมเขาฝัน
อืมฝันเห็นทะเบียนรถปู่นะครับผม
อ่า
เอา แคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม
อันผู้ฝันที่กันผู้ฝันผู้ก็มั่นใจร้อยพุ่นแล้ว
ครับอันนี้ห้าสิบห้าสิบนะปู่เนาะ
อืม
เอาพิจารณาดูนะครับถ้าชูอบแนวทางนะครับผม
ผ้ฝันเองเด้ผู้ฝันเองผู้มั่นใจรถ
แค่คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มั่นใจเอง